อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์เก้าสอง สี่ศูนย์เก้า สี่สี่สองสอง
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์เก้าแปด เก้าหกห้า ห้าเก้าหกสี่
สวัสดีค่ะ วันนี้งามจะพาไปทานร้านข้าวแกงอร่อยๆกันที่ร้านข้าวแกงบ้านสวน ร้านข้าวแกงบ้านสวนตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ริมถนนพหลโยธิน ทางคู่ขนานด้านซ้ายมือ ร้านเปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี มีข้าวแกงมากกว่า ห้าสิบ เมนูต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นไข่พะโล้สูตรโบราณ พะแนงหมู ปูหลน ต้มเลือดหมูจิงจูฉ่าย ผัดพริกปลาดุกกรอบ น้ำพริกกะปิปลาทู แต่เมนูที่อยากให้สั่งเลยก็คือ ผัดเผ็ดปลาไหล พริกแกงที่ร้านจะทำเองใหม่ทุกวัน รสชาติเผ็ดร้อน ปลาไหลสดไม่คาว ผัดใหม่ทุกเช้า อีกทั้งที่ร้านยังมีเมนูของหวานอย่างเค้กบ้านสวน ใครมาแวะทานร้านนี้ก็มีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน เครื่องดื่ม ของฝากครบจบในที่เดียว ปัจจุบันมีถึง สาม สาขาร้านข้าวแกงบ้านสวนสาขาหนึ่งจังหวัดอยุธยา เปิดเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์แปดเก้า สี่ห้าศูนย์ เจ็ดสองห้าสอง หรือ ศูนย์แปดสี่ ห้าหกสี่ หกห้าห้าเก้า หากใครมองหาร้านครบเครื่อง มีทั้งของคาวของหวาน เครื่องดื่ม ของฝาก ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ